ตลาดน้ำตาลดิบปรับตัวลดลงต่อเนื่องรวดเดียวจาก ยี่สิบแปด เซนต์ต่อปอนด์เมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม มาที่ สิบสี่ เซนต์ต่อปอนด์เมื่อคืนนี้ก็คือตุลาคมของปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ สาเหตุหลักก็มาจากการที่ผลผลิตน้ำตาลของโลกยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากตารางจะเห็นว่าแค่ สาม ประเทศหลักของโลกเมื่อเทียบกับปีนี้กับปีหน้าจะมีผลผลิตน้ำตาลเพิ่มขึ้นอย่างน้อย แปด ล้านตัน ยังไม่นับว่าการบริโภคจะชะลอตัวลงจากสภาวะเศรษฐกิจของโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวนั่นเองครับ แล้วก็มีคำถามก็คือทำไมผลผลิตน้ำตาลของทั้งบราซิลทั้งอินเดียถึงยังเติบโตได้ในสภาวะที่ตลาดโลกตกต่ำ ค่าเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญ เพราะจากตารางค่าเงินจะเห็นได้ว่าค่าเงินของบราซิลนั้นแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยตลอด สาม ปีที่ผ่านมา ทำให้ผลตอบแทนจากการส่งออกน้ำตาลยังไปได้ดีสำหรับบราซิลนั่นเองครับ ขณะที่อินเดียนอกจากที่ราคาอ้อย ที่เดียว บวกอากาศที่ดีทำให้การเพาะปลูกเติบโตแล้วนั้นค่าเงินที่อ่อนค่ากว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ตลอด สาม ปี ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลตอบแทนการส่งออกน้ำตาลสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ถามว่ามากขนาดไหนก็มากพอที่จะลดราคาน้ำตาลลงแล้วส่งน้ำตาลออกมาจากอินเดียมาไทยได้ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาแล้วยังถูกกว่าราคาน้ำตาลไทยอีกด้วยนั่นเองครับ แล้วแนวโน้มราคาในอนาคตจะเป็นอย่างไรนั้นคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับค่าเงินซึ่งจะส่งผลต่อราคาอ้อยและผลตอบแทนจากการส่งออกน้ำตาลไม่นับสถานภาพอากาศแน่นอนที่แน่นอนว่าที่จะแปรปรวนทั่วโลก แต่ลึกๆแล้วส่วนตัวมองว่ามันไกลจะถึงใกล้มันใกล้จะถึงจุดต่ำสุดแล้ว เพราะถ้ายังลงต่ำกว่านี้เพื่อนๆคงคิดว่าได้เปลี่ยนไปทำปลูกอย่างอื่นกันบ้างนั่นเองครับ ที่จะเป็นแบบนี้ที่สองประเทศไม่ได้รับผลกระทบก็คือว่าแม้ค่าเงินจะตกลงไปมากแต่ว่าของเขาไม่ได้อะไรเลยไม่เสียอะไรเลย ส่วนไทยนั้นลดลงมามากนั่นเองครับสำหรับค่าเงินก็คืออ่อนตัวลงมานั่นเองแข็งตัวมานั่นเองครับจาก สามสิบห้า ก็มาอยู่ที่ สามสิบสอง นั่นเองครับก็มาดูตารางเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่าคาดการผลผลิตน้ำตาลของผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกนั้นก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า มาถึง สองพันยี่สิบหก นั้นก็คือว่าบราซิลก็ยังผลิตอยู่ที่ สี่สิบจุดห้า ของปี สองพันยี่สิบห้า มา สองพันยี่สิบหก ก็ยังเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ สี่สิบสองจุดศูนย์ สำหรับอินเดียนั้นผลิตได้ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด และก็ของปี สองพันยี่สิบหก นั้นผลิตได้ สามสิบเอ็ดจุดสาม ก็ยังเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองครับ ส่วนไทยก็คือผลิตได้ สิบจุดหนึ่ง ล้านตัน และก็ปี สองพันห้าร้อยหก ปี สองพันยี่สิบหก นั้นก็ผลิตอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านตัน จะเห็นได้ว่ามีการบวกเพิ่มทุกประเทศรายใหญ่ๆนั่นเองก็คือบวกขึ้นมาถึง แปดจุดสามศูนย์ นั่นเองครับ รวมๆทั้งหมดน้ำตาลแค่ สาม ประเทศนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดสาม ล้านตันของปี ยี่สิบห้า และปี สองพันยี่สิบหก มาอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดหก ล้านตัน ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้ราคาน้ำตาลนั้นปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องนั่นเองครับ มาดูอัตราการแลกเปลี่ยนของผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกกันบ้างนะครับ ดูว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั้น บราซิลก็ยังอยู่ที่ ห้าจุดสี่ มาปี สองพันยี่สิบห้า ก็ค่าเงินก็ยังอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ก็ตามเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือยังไม่ได้ลบลงไปนั่นเองครับ สำหรับอินเดียนั้นปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นมาอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดศูนย์ ก็คือ แปด แปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็ยังไม่ได้ลบลงไป ส่วนไทยนั้นปี สองพันยี่สิบสอง นั้น เงินค่าเงินจะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดศูนย์ มาตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า นั้นราคาแข็งขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบสองจุดศูนย์ ก็คือลบไปมากถึง แปดจุดห้าเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ นี่แหละก็ทำให้ราคาน้ำตาลราคาอ้อยของพี่น้องเกษตรกรในปีล่าสุดนี้ราคาก็น่าจะต่ำพันลงมานั่นเองครับ ไม่น่าจะเกินพันอย่างไรหวังว่าพี่น้องคงจะสู้กันไหวนั่นเองครับผม คืบหน้าจะเป็นเช่นไรผมก็จะมารายงานให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวของน้ำตาลนั่นเองครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ